สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วจะมารีวิวนมค่ะ
ไม่ใช่
คือที่น้องพิมพ์กินนมในแก้วเนี่ยคุณแม่จะ มีเรื่องเล่านี่เรื่องเล่า
มีเรื่องมาเตือนค่ะมีเรื่องมาเตือน
เอาเรื่องมาเตือนคือเมื่อตอนที่เราไปเที่ยวอ่ะเราเอานมเราซื้อนมที่นู่นใช่ไหมกินแล้วมันเป็นกล่องทึบอ่ะแล้วน้องพิมพ์ดูดก็บอกแม่ทำไมมันเป็นริมๆมันเป็นเหมือนก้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 อนอะไรปรากฏว่าเราแกะออกมาดูอ่ะมันเหมือนมันอาจจะเสียต่างประเทศก็มีแล้วเราก็เลยแบบอ้าวตายแล้วดีนะพิมพ์กินแล้วไม่กินเข้าไปเยอะกินคำเดียวก็บอกเลยทีนี้เวลามาบ้านเราก็เลยเริ่มระแวงนมที่มันกล่องทึบเราก็เลยเทดูโอเคไม่มีกินได้ฉะนั้นเนี่ยแม่เทมาหลายวันละของอันเนี้ยที่กินอยู่ปลอดภัยกินได้ไม่มีริมก้อนอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะนี่เข้าเรื่องดีกว่าเดี๋ยวค่อยคุยต่อวันนี้เราจะมารีวิว
วันนี้เราจะมาปะทะมันฝรั่งค่ะ
ศึกมันฝรั่งค่ะ เอามาเลยเอามา
เอาคุกกี้มาด้วย
นี้เราจะแบ่งได้3ประเภทคือประเภท
เจอ
แบบนี้คาวบี้เนี่ยนะคะมันจะเป็นแท่ง
นี่คือแอคกับจุบจุบจุบ
อัดกลมแท่งอัดกลมคือเหมือนกับว่ามันน่าจะเอาไปบดก่อนแล้วมาทำเป็นแท่งกลมแล้วอบกรอบมีรสต่างๆมากมายหลายรสซึ่งไอ้แบบเนี้ยแม่ชอบกินมากเมืองไทยก็มีขายนะเจโรแต่ว่ามันกระป๋องละ100
ค่ะ โอเค
กว่าบาท
นะคะก็จะเป็นคล้ายๆแบบที่เป็นแท่งแบบของเฮโลอันนี้นะคะเป็นแบบ
นี่เป็น potato farm
ยี่ห้อ Potato Farm
potato farm ค่ะ
อันนี้เป็นของฝากจากฮอกไกโดที่ใครไป
ของชื่อดังจากฮอกไกโด
ต้องซื้อกลับมานะ
จริงๆแล้วต้องแกะตรงนี้นะคะแต่เราจะนึกว่าไปแกะตรงนี้ใช่ไหมคะจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ
ใช่
มันม่วงเข้มค่ะแล้วก็มันม่วงอ่อนแล้วก็มันปกติค่ะแต่อันนี้จะทำเป็นก้อนสี่เหลี่ยมค่ะ
จักก้าพีบิก้า
แต่อันนี้ เฮโรไม่ค่อยชอบอ่ะ
อะไรนะคะ
อันนี้เฮโรไม่ค่อยชอบ
แต่จริงๆชอบ
ทำไมอะลูก
อร่อยไปกินหมดไวเกิน
มากค่ะ
แต่ตรงนี้ค่ะ
ฮะ
กินหมดไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ของเฮโรอยู่นะ
ทำไมคะ
ของเฮโรยังเหลืออยู่2 ชิ้นนะของเฮโรเป็น jagabee อันนี้รสอะไรอ่ะ
jagabee อันนี้รสเหมือนรส original อะลูก
รส
มัน
คือรสมันฝรั่งทั่วไป
original
ก็มีหลายรสนะ
อันนี้มัน
ใช่
จะเค็มกว่า potato farm นะคะมันจะเค็มกว่า potato farm
ส่วนอันนี้คือ รสอะไรก็ไม่รู้
จริงเหรอฮะแกะเลยก่อนค่ะ
นะอากิมดูให้ค่ะ
ครีมอะไรหรือเปล่าคะ
เหมือนรส ครีมเลย
sour cream หรือเปล่าคะ
ไม่แน่ใจต้องลองแกะดูมันเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออก
แกะเลยค่ะ
ครบค่ะ
เป็นหน้าตาแบบนี้คือแท่งมันจะกลมๆกลมดิก แล้วก็คือเหมือนกับว่ามันบดก่อนแล้วค่อยเอาไปแท่งอบกรอบนะไม่ใช่อย่างของ jagabee นี่คือเหมือนเขาหั่นมาเป็นแต่ละชิ้นไม่เท่ากันใช่ไหมแล้วเอาไปทอดอบกรอบของคุณแม่นะคะมันจะมีแบบกระป๋องเตี้ยนะคะกับกระป๋องสูงถ้ากระป๋องสูงคือรุ่นยีราฟ
อร่อยอะไรนะ
คือรสเหมือนกันเลยแต่ว่าจะมี2ไซส์ค่ะไซส์เล็กไซส์สูงอะไรอย่างเงี้ย
โอเค อันนี้อร่อยกว่านี้นะ
ไม่ได้เจ็บว่าไหนอร่อยกันฮะอันนี้กับ potato farm ไม่ต้องเป่าค่ะ
ไม่ต้องเป่าค่ะมันไม่ได้ร้อนค่ะ
อ้าวเหรอ
ตลกแล้วค่ะ
อ่า
ไหนขอกิมชิมนิดนึงเจโล
อร่อยมาก
เนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าเป็น jagabee อ่ะเขาจะเป็นเหมือนมันฝรั่งหั่น
ไม่อร่อยค่ะแคม
อย่างเงี้ยค่ะไม่อร่อยเหรอ
อันนี้มัน
อยากกินเลยค่ะ
อ๋ออันนี้มันไม่ชอบ มันเปรี้ยวๆเค็มๆอ่ะเหมือนมายองเนสผสมซอสเทออ่ะ
มันเป็นมายองเนสเคลือบค่ะ
ได้อยู่ไม่ชอบมายองเนสค่ะ
อ๋อใช่เป็นมายอง
อืม
เอาจะให้แบบ
เนสเลยค่ะ
อืมเอาไปเลยเจโร
อันนี้เด็กจิ๋วจะลองชิมอันนี้เด็กจิ๋ว
เจโรแกะนี่เลย
แต่เขาชอบนะมันแปลกดี
จะลองชิมดูค่ะเด็กจิ๋วขอชิมอันนี้ก่อนนะคะมันจะมี3สีนะคะแบบนี้ค่ะ
อ่ะเอา
จริงๆเด็กจิ๋วกินตอนไปโรงเรียนทุกวันนะจนหมดอยู่แล้วใช่ไหม
เนี่ยกินทุกวันจริงกินกับนมอ่ะนี่ไงอ่ะกินกับนมอ่ะนมไปไหนแล้วกินหมดแล้วเหรอคะ
jagabee มันจะออกแนวแข็งๆ jagabee อ่ะแข็งๆนิดนึงแต่เนี้ยมันกรอบกว่า
เหรอ เราชิมคำต่อคำเลยดีกว่าเอาแบบนี้
ต้องชิมแบบแห้งดิแบบแห้งแบบแห้งอ่ะ
เอาแบบนี้มาดวลกันนะเจโรแกะแบบรส original มาเลยค่ะมาดวลกัน
ตึกดวน
อันนี้ potato farm นะคะเห็นไหมมันก็จะเป็นมันฝรั่งแบบลักษณะแบบธรรมชาติอ่ะหั่น
นี่
ไม่ได้เป็นแบบบดเป็นแท่งอะไร
ค่ะ
เรามาดวลกันเลย
อ่ะ อ่ะเพื่อเป็นการทดสอบนะคะไม่ให้ว่าอะไรมันมั่วๆงงๆเดี๋ยวปิดตานะแล้วลองดูว่าเป็นอันไหนเคี้ยวแล้วก็พอก่อนอย่าเพิ่งลืมตา
ทำแรกก่อน
ห้ามลืมตา
นี่คำหนึ่งอย่าเพิ่งพูดนะ
อย่างเพิ่งพูด
คำสองพร้อมแล้วอ้าปากอ่ะ
อันนี้หนึ่ง คำสอง
อ่าทายมา
ไทยมาติ๊กตอกติ๊กตอกหนึ่งอัน
ลืมตาได้
อันแรกของ jagabee
ไหน
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อ่ะต่อไปเด็กจิ๋วค่ะ
มันเค็มกว่า
จริงเหรอ
เด็กเค็มก่อนเหรอ
มันเค็มกว่านิดนึง
อ่ะเด็กจิ๋วหลับตา
ต้องพยายามสังเกต
อย่าลืมมองนะอ่ะ
อ่ะคำสองค่ะคำสอง
ตัดก็ได้ลงมันใหญ่ไป
ต้องมีเสียงกรอบกวน
อันแรกของอะไรคะ
อันแรกคือ
อันนี้
ถูกต้อง
ถูกต้องทำไมอ่ะทำไมรู้อะคะ
มันจืดกว่า
มันจืดกว่า
จริงเหรอไหนๆขอชิมหน่อยครับ
เหรอ ก็พอกันนะคะ
เฮ้ย เหมือนกันเลย
เหมือนกันเป๊ะเลย
ฟุกเปล่าวะ
นั่นน่ะสิแม่กินว่ามันเหมือนกันเป๊ะเลยอะค่ะ
ไม่เหมือนอันนี้มันเค็มกว่าค่ะ
นี่เดี๋ยวดูหลังซองนะผลิตจากที่เดียวกันจะหาให้
ไม่น่าจะใช่ค่ะ
นะ ต่อไปประชันไอ้นี่ของแคมูลนะคะแต่ละรสกันนะคะอ่ะมา
อันนี้เป็นรสอันนั้นรสมันฝรั่งธรรมดาอันนี้เป็นรสมันฝรั่งใส่ไข่ปลากับเนยข้างบน
อันนี้เด็กจิ๋วชอบรสนี้มากค่ะ
เด็กจิ๋วก็ชอบรสนี้
เอาคือ
ระวังระเบิด
เราไม่ค่อยชอบอันเนี้ย
หนึ่งปลุ้ง
อันนี้คุณแม่ยังไม่เคยลองรสพิซซ่า
ป้ากินแล้วอร่อยมากค่ะ
เหรออันนี้รสชีส สีแดงรสชีสค่ะสี
ให้เจโรไป
ไม่ต่างกัน
เขียว
หรอ
รสแครอทรสผักค่ะ นี่ไงรสผักมันก็จะมีเห็นไหม แท่งมันจะมีแดงๆเป็นผักๆผักๆดูอันนี้ก็ได้จะเห็นชัดค่ะ เห็นไหม
อืม
ส่วนสีแดงนี้เหมือนกันเพียงแต่ว่าเป็นไซส์ยาวเรายังไม่แกะแล้วกันนะคะเพราะรสชาติจะเหมือนกันคือของ Potato Farm เนี่ยจะราคาแพงสุดนะคะเพราะมันเป็นของพรีเมียมนิดนึงอ่ะเหมือนกับว่ามันเป็นของฝากจากฮอกไกโดกล่องสวยงามเป็นกล่องพลาสติกเป็นกระดาษอย่างดีมาก jagabee เนี่ยจะ
ขายตามเซเว่นทั่วไป
มีขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปแต่สำหรับ Potato Farm มันต้องแบบตามร้านของฝากเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่ง jagabee ก็ถูกกว่าด้วยใช่ไหมครับ
แล้วก็มีถูกกว่าแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ถูกกว่า
อ่ะตัวนี้ไหนอร่อยสุดคะอัน
แม่ อันเนี้ย
อันนี้อร่อยเชิญค่ะ
น้องพิมพ์เขาชอบสีชมพูรสไข่ปลาเนี่ยคือ
รส
มันจะสีออกเข้มๆนิดนึงเทียบกับรส original เห็นไหมสีมันจะเข้มกว่าหน่อยโดยที่เวลากินแล้วมันจะมีกลิ่นเหมือนคล้ายๆแบบพวก ไข่ปลาไข่กุ้งอะไรอย่างเงี้ยมีกลิ่นนิดนึง
อืม แล้วเจโรชอบไหนที่สุด
อันนี้
เฮ้ยอันนี้สิเจโร
เราก็ไม่ชอบเลยสักอันเดียวค่ะ
จริงเหรอ
มันแปลกๆมันแข็งๆแล้วข้างในมันกลวง
จุ๋มชอบมากอันนี้เป็นรสพิซซ่าเลยหน้าตาของมันก็คือ สีเข้มมากอย่างนี้นะคะ
ๆแล้วถ้าเราจะทำนี้
เจโรกินรสชีสยัง
ส่วนอันนี้เป็นรส original ก็จะเป็นแท่งสีปกติมีเหมือนคล้ายๆเกล็ดสาหร่ายนิดนึงส่วนอันนี้เป็นรสชีสจะเห็นว่าที่แท่งมันเนี่ยมี ชีสสีเหลืองๆเกาะอยู่แบบนี้เห็นไหมคะ
อืม
อ้าวเนี่ยแบบนี้ค่ะชิมดูเลย
อืม
ส่วนอันนี้รสแครอทรสผักก็จะเห็นได้ชัดว่ามันเป็นลายพลอยเลยเป็นผัก
โอเคเราที่อะไรสุด
อืม
เราจะไม่ชอบ
โดยทั่วไปเนี่ยคุณแม่กินได้ทุกรสเลยเพราะว่าใกล้กันมากอ่ะไม่ชอบชีส
ชีสค่ะ
คุณแม่กินได้ทุกรสเพราะว่ามันใกล้กันมากต่างกันนิดเดียว
แต่รสพีช
ยกเว้นรสพิซซ่ามันแรงไปนิดนึงไม่ชอบเลย
เหรอแต่เฮโรชอบชีสสุดนะคะ
อืม
แล้วจะบอกว่าล่าสุดนะ
เอาป๊าชิมให้ป๊าชิมให้
เราเห็นมีรสกล่องสีเขียวสวยงามเป็นรสอะโวคาโดแต่ไม่กล้าซื้อมา <laughs> คิดว่าจะไม่กินแน่นอนเลยไม่ซื้อค่ะ
ป๊าชิมแล้วรสผักอร่อยสุด
ทำไมอะคะ
เด็กจิ๋วชิมแล้วรสผักอร่อยสุดค่ะ
จริงแม่ชอบกินทุกรสยกเว้นรสพิซซ่าอ้าว
อ้าว ไม่จิ๋วชอบรสผัก
ตอนแรกหนูบอกอันนี้ไม่ใช่เหรอคะ
เด่นใจเป็นผักเลย
ไม่รสผักมันแบบกลมกล่อมดีค่ะมุน
อ้าว
จริงเหรอไหนไหน
นี่ อันตรายมากค่ะเกลือไปว้าวล้มค่ะ
รสผักในหมูแคโรนะ
ล้มผัก
ฮะ
มันผัก
อ๋อ มุ
ว้าวล้ม
นี่อันนั้นมันผลักไม่ใช่ผักเนี่ยเพิ่งเรียนเรื่องคำควบกล้ำไปใช่ไหมคะผลักไม่ใช่
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
ผักค่ะ
อันนี้ก็ใช้ได้อันนี้โอเคเหมือนกัน
นี่ วิเคราะห์ให้ค่ะคือรสพิซซ่าไอ้มันไม่เข้ากลิ่นมันแรงไป
กินแรงไม่ชอบเลย
ส่วนรสชีสเนี่ยให้อารมณ์ไม่มันไม่ค่อยเข้าเหมือนกันคือมัน
ข้าวอันนี้แม่ก็ชอบ อันนี้คือข้าวหมดเลยกินได้หมดเลย
อันนี้มันจืดไปรส original ส่วนรสนี้มันจะมีกลิ่นแปลกๆอ่ะหลังจากกินเสร็จแล้วนะ
จืดไป กลิ่น มันจะมีกลิ
หลังจากกินเสร็จแล้วจะมี่กลิ่นลอยๆขึ้นมา
นนะ กลิ่นไข่ปลานั่นเลยค่ะ
เพราะว่าสีเขียวนี่แหละอร่อยสุด
ลอง
ที่ชนะเลิศค่ะ เพื่อนเด็กอยู่ว่านี้ชนะเลิศค่ะ
ที่สุดเลยอะ
อ่ะโหวต
Potato fry potato fry
อ่ะโหวตน้องพิมพ์ท้ายอันนี้ชนะเลิศอ่ะเจโรล่ะครับ
อันเนี้ย
เอโรอันนี้เหรอ
เหรอ
แต่ถ้าเรามันจะเป็นอันนี้ ตอนแรกเราบอกให้เราคิดว่า jagabee มันอร่อยกว่าใช่ไหม
อ่ะตกลงจะรอ
แต่จาก jagabee มันเค็มกว่าแต่ว่าอันเนี้ยกินไปกินมารสสัมผัสมันดีกว่า
อะไรเจโรไม่ อันดับสองของเฮียของเด็กจิ๋วคืออะไรครับ
อันดับสองของเด็กจิ๋วคืออันนี้ค่ะ
เออ
อ๋
อ่า
เหมือนกันเราเหมือนกัน
อเหมือนกันโอเค
แต่อันดับหนึ่งเฮโร่คืออันนี้ใช่ไหม
จับมือจับ
ไม่เจโรตอนแรกชอบไอ้ jagabee มากกว่าพอรู้ว่าไอ้นี่แพงกว่าก็เลยเปลี่ยนใจใช่ไหม
ไม่ใช่เขาพูดก่อนใช่ไหม
ไม่อันนี้ อันนี้ 500เปล่า
ฮะ
อันนี้มันกล่องละเท่าไหร่
แพงอ่ะเท่าไหร่แคมูล
กี่เยนนะลืมแล้วค่ะ
น่าจะ
500หรือเปล่า500 บาท
ไม่ถึงหรอกลูกเพราะว่าซื้อที่นู่นมันไม่ได้แพงขนาดนั้นต้องไปดูใบราคาคนลืม
ไม่ถึง น่าจะแบบว่าเกือบเกือบพันเยนอะไรประมาณนี้นะพัน
แต่มันไม่แพงหรอกแต่อันเนี้ยจำได้กล่องละประมาณ 30-40 บาท
อืมไม่แคมูลอันดับหนึ่งคืออะไรครับ
ของคุณแม่ก็เนี่ยได้หมดเลยค่ะ ยกเว้นพิซซ่า
ทำไมไม่แคมูลไม่ชอบแบบนั้นหรอ
แบบนี้เหรอคะคือพอกินแล้วอันนี้แบบ คือไม่รู้กินครั้งแรกแล้วแบบอุ้ยอร่อยมากเลยคือครั้งแรกที่ไปญี่ปุ่นแล้วซื้อแบบกระป๋องกินอ่ะคือไม่รู้ว่ามีลักษณะนี้นึกว่ามีแต่แบบที่มันเป็น jagabee คือเป็นมันฝรั่งเพียวๆใช่ไหมคะแล้วเราก็ซื้อปรากฏว่าพอกินไปแล้วแล้วมันอุ๊ย มันไม่เป็นอย่างที่คาดหมายไงเราก็รู้สึกประทับใจว่ามันอร่อยกว่ามากฉะนั้นชอบแบบนี้ค่ะบ๊ายบายค่
อืม
บ๊ายบา
ะ
ลาไปกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
ย แต่ที่เราคิดว่าอร่อยที่สุดนะคุกกี้ชีส
อ๋อเรือทาโอะ
อ่ามา
เอามาโชว์นิดนึง
ต่อเนื่องกันมานะฮะเป็นคุกกี้
อืม
สอง
เอาจริงเหรอ
อันนี้คือ
เด็กจิ๋วชอบคุกกี้ชีสมากที่สุดในจักรวาล
คุกกี้ชีส
เดี๋ยวแม่เปิดให้
จากของเรือทาโอ
มันติดอยู่
อันเนี้ยให้เราว่าอร่อยสุดแหละ
เนี่ยเป็นเขาเรียกว่า fromage เห็นไหม
เด็กจิ๋วว่าอันนี้อร่อยสุดนะคะ อันนี้อร่อยกว่าชิโร่อีกค่ะ
fromage คือชีส
อันนี้อร่อยกว่าชิโร่อีกค่ะ
จริงเหรอ
อ้าว วันก่อนบอกชิโร่อร่อยกว่ายังไงกันแน่เปลี่ยนใจไปมา
อันนี้อร่อยกว่าชิโร่อีก
เฮโลโชว์ให้ดูนิดนึงค่ะมันจะเป็นยังไง
มันเป็นครีมชีสเปรี้ยว
คือ โชว์มันเป็นคุกกี้บางๆเป็นคุกกี้ butter แล้วข้างในเนี่ยเป็นครีมชีส
อร่อย ทำค่ะเด็กจิ๋วกินแล้วรู้สึกฟิ
หอมมากเลยใช่ไหม
แล้วคุกกี้นี่กรอบมันอ่ะ
นค่ะ
เป็นคุกกี้ที่ คือเป็น item ที่ขายดีของมากของเขา อันเนี้ยเราซื้อมาจากที่ฮอกไกโด แต่จริงๆแล้วเนี่ยซื้อที่ไหนในญี่ปุ่นก็ได้ทุกสนามบินมีหมดค่ะ แล้วเราเห็นที่ปีที่แล้วแม่ก็ซื้อมา ปีที่แล้วแม่ซื้อจากสนามบินนาริตะ จริงๆแล้วอ่ะของ
เอ๊ะเป็นมิลค์อยู่
ชิโร่ควีบิโตะเนี่ย
ดังกว่าใช่ไหม
แบบ signature เขาคือช็อกโกแลตขาวลูก
แต่เราชอบเป็นมิลค์ช็อกโกแลตอะ
ไม่ชิโร่มันดังกว่าไอ้เรือทาโอนะใช่ไหม
ใช่ อันนี้ดังกว่าคืออันเนี้ยนะ
มีอยู่
โอ้โห
ทุกร้านเลยค่ะ
ทั่วทุกหัวระแหงจะมีอันนี้ แต่อันนี้ก็คือแบบมีบ้างแค่นั้นเอง อันนี้คือแบบว่าดังมาก
แต่อันนี้อร่อยกว่า
ไม่หรอกก็ใจโลก็ชอบชีสเป็นทุนเดิม
อร่อยค่ะ
ถ้าให้แม่กินแม่ก็กินอันนี้ เพราะอันนั้นมันมีกลิ่นชีสแรง
ถ้าหนูกินหนูก็กินอันนี้
ไม่เชื่อป๋าลองงับคำหนึ่งป๋าไม่เอาเลย
ปลาไม่กินปลาไม่กิน
ป๋าไม่กินชีสเลย
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย